คุณเคยสงสัยไหมว่ารถขุดหนึ่งคัน มีส่วนประกอบหลักอะไรบ้าง เริ่มจากแขนบูมและบุ้งกี๋ที่เป็นหัวใจสำคัญในการขุดดินและยกวัสดุ บุ้งกี๋มีฟันแข็งแรงใช้ตากขุด หรือเจาะลงไปในพื้นดินได้อย่างแม่นยำ ต่อมาคือห้องโดยสารที่มีเบาะนั่งแผง control และจอยสติ๊กควบคุม เครื่องยนต์ดีเซลเป็นต้นกำลังหลัก ให้พลังงานขับเคลื่อนทั้งระบบ ระบบไฮดรอลิกคืออีกหนึ่งหัวใจทำให้แขนและบุ้งกี๋เคลื่อนไหวได้อย่างทรงพลัง ด้านล่างจะเป็น track เหล็กหรือ track ยาง ใช้สำหรับเคลื่อนที่บนพื้นที่ต่างๆ ด้านหลังมีตุ้มน้ำหนักหรือ counterweight ช่วยรักษาสมดุลเวลาทำงาน ส่วนของโครงหมุนทำให้ห้องโดยสารและแขนบูมหมุนได้รอบตัว ชิ้นส่วนทั้งหมดนี้ทำงานประสานกัน เพื่อให้รถขุดทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการขุด ตากยกหรือเกลี่ยดิน รถขุดก็ทำได้ครบ ภายในห้องโดยสารยังมีหน้าปัดบอกชั่วโมง และระบบไฟที่ช่วยให้ควบคุมได้ง่าย ทุกชิ้นส่วนต้องได้รับการตรวจสอบและบำรุงรักษาอยู่เสมอ เพื่อยืดอายุการใช้งาน และลดปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในภาคสนาม รถขุดญี่ปุ่นมือสองที่ผ่านการเก็บงาน มักยังอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน ผู้รับเหมาชอบ เพราะคุ้มค่ากว่ามือหนึ่ง และประสิทธิภาพก็อย่างใกล้เทียม ดังนั้นการรู้จักส่วนประกอบหลักจะช่วยให้เลือกซื้อและดูแลได้ถูกต้อง และถ้าอยากเห็นรถขุดจริงพร้อมใช้งาน แวะชมได้ที่ CNPTractor